วันนี้จะพาเจ๊อ้วนมา <laughs> นั่งรถชมกรุงเทพ รู้เรื่องปะ
แต่ และอะไรรู้
เออ ก็นี่มาจอดอยู่ที่อาคาร ก็คืออันนี้นะคะ มากินอาหารเป็น Michelin Guide แล้วก็พานั่งรถทัวร์วน ในกรุงเทพอะไรเงี้ยประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ทางบริษัทเนี้ยเขาก็จะให้มาจอดรถที่ตึก River City นั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องคือเราจองเป็นรอบ lunch แล้วก็คือรอบแรกเลย รอบแรกของวันนี้ก็คือเขาให้เช็คอินประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็พอมาจอดรถเสร็จเดี๋ยวเราจะลงไปเช็คอินกัน เพราะว่าวันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์รถไม่ค่อยติดนะคะ ก็เลยไม่ได้เผื่อเวลาอะไรมาเยอะมาก มาถึงประมาณ สามสิบ นาทีก็มาถึง แล้วก็อาหารที่เขาบอกว่าจะพามากินบนรถเนี่ย เห็นเขาแจ้งว่าเป็นแบบ Michelin นะคะ ก็คือได้รางวัล Michelin มานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้จะมีอาหารอะไรบ้าง แล้วก็ เรายังไม่เคยนั่งรถเมล์ ไม่รู้เขาเรียกรถเมล์หรือว่ารถบัสเนาะ
รถบัสชมกรุง
นั่งรถ บัสชมรอบเมือง เพราะว่า เครื่องบินนั่งแล้ว เรือนั่งแล้ว <laughs> รถก็นั่งแค่รถยนต์ ก็เลยลองพามานั่งเป็นรถบัสดูบ้างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
อืม
เดี๋ยวไปดู ไปเช็คอินพร้อมกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถบัสพร้อมกันตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เขาบอกว่าเริ่มออกรอบแรกในประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ต้องเช็คอินประมาณ สิบเอ็ดโมงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อนปะ ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เช็คอินแล้วนะคะ ก็คือเดินออกมาจากนอกของตึกตัว River City นะคะ เดินออกมาก็จะอยู่ฝั่งติดถนนเลย ตรงทางที่เราเลี้ยวก่อนเข้าที่จอดรถนะคะ เขาก็จะมีรถไทยบัสคาร์ จอดอยู่เลย ไทยบัสฟู้ดนะคะ ไทยบัสฟู้ด <laughs> พูดผิด ก็จะมีจอดอยู่เลย แล้วเราก็จะมีห้องรับรองให้เรานะคะ ก็เดินมาถึงเนี่ยก็เข้ามาที่เคาน์เตอร์ได้ แล้วก็มาแจ้งชื่อ เพราะว่าเขาจะมีเป็นตัว voucher ที่ส่งให้เราเป็นไฟล์เนี่ย เราก็เซฟไฟล์ตัวนั้นมาให้เขาดูได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้ามีที่จอดรถนะคะ ก็มาสแตมป์บัตรจอดได้ จอดได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้ก็จะอยู่ในห้องที่ เป็น ห้องรับรองนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อประมาณสัก สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ก็จะมีคนมารับเราขึ้นบนรถบัสอีกทีนั่นเองค่ะ
เจ๊ เจ๊จ๋าดูโต๊ะให้คุณหน่อย เดี๋ยวพี่พิมพาที่เหลือมา Trip, yeah.
ขึ้นมาแล้วโต๊ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอขึ้นมาแล้วนะคะ เมนูแรกของเราก็จะ เป็นน้ำส้มมะปี๊ดนั่นเอง
It's uh and it's like an appetite uh, before we start seven courses after this.
โต๊ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมรับ เลย อันนี้เลยนะคะ
Yeah. Anyway, up here I will have Kun Fa and Kun Bei taking care of you.
ค่ะ นี่นะคะ ขึ้นมาเขาก็จะมีมาแจกผ้า
Yeah. If you would like to get any help or taking photos of your group, your family, let us know.
เย็น แจกผ้าเย็น ให้นะคะ เสิร์ฟน้ำส้มมะปี๊ดแล้วก็แจกผ้า
Yeah.
เย็นแบบนี้
Down here we have our catering team that will be Kun. Now we'll let you enjoy uh, with crispy rice cracker after the welcome drink. Yeah. เมี่ยงกิบเมี่ยงกลีบบัว yeah, that's a, uh, the turnover uh, we call her
อันแรก นะ คะก็คือข้าวตังหน้าตั้งนั่นเอง
before uh, you saw hundred, two hundred, seven eleven
ถ่ายคลิปด้วย
and today we saw
เมนูที่สองเมี่ยงกีบบัวนั่นเอง
莲花可以吃啊，你们做包吃。
เอาอีกไหมแม่
And zero percent alcohol, eighty baht. 你们要喝汽水啊，有白事啊，地道无糖啊，沙士、雪碧啊，五十块泰班泰铢啊，啊，要喝啤酒有 Heineken 无酒精啊，八十块啊，可以跟他们讲。Then uh, will be mango sticky rice, uh, our uh, famous dessert here. Uh, I hope you like it, uh, mango and sticky rice. Uh. And then uh, we have two choice of hot drink. 给你们吃面条汤，我们叫เย็นตาโฟ鸡跟米饭นะอ่า三个是呃炒粉นะ泰国人叫ผัดไทย，泰吃炒河粉นะ System in Thailand as an order of King Rama the Fifth. Yeah. Everyone don't be confused if you sit backward and see me mean you 是金佛寺，这里有最大金佛寺楼那边呢，pure gold ninety-six percent pure gold.
เย็นตาโฟ
Red pork, that's a vegan one. Same as uh, Thai currency, uh, we call one baht.
มัสมั่น
我们就มัสมั่น I will serve you after this.
ส มัน
Thai today. 右手边呢是啊啊，今天给你吃虾太吃炒河粉。Enjoy everyone. Tea garden located in Mae Taeng, Chiang Mai. Yeah. Uh, we brought it as a full option for the afternoon tea for you uh, when you and if you go further a little bit, this uh first day that I came back to for uh, 泼水节สงกรานต์ Festival นะแบบอ่า泰国新年 <laughs> Chinese New อ่า Thai New Year yeah uh.
After this, on your left hand side, uh, we have fried dough, uh, uh, Michelin, uh, twenty eighteen and nineteen. Oh, today is still closed, uh, this one.
这个也是米其林
啊啊，这个是 michelin 油条瑜伽柜，啊啊，他们换呢到啊十九号啊，嗯
ขออนุญาตนะคะ
啊。
因为要开慢一点。我就没要开。
Rama the Fifth. It's the time that we change the landscape for the moat canal. Locally already. Yeah. But if you would like to add some chili powder, let us know.
你需要辣椒粉。
呃，King ตักสิงห์ the 王啊，尊王庙很出名古方按摩啊。Uh, massage course start from here. Eh? Look through the window panel. This is a part of Buddha image, and uh, on the right hand side is a uh, the part of his feet. Uh, underneath there, uh, we have hundred and eight auspicious decorate with mother of pearl inlay. And over here you will see the great pagoda for King Rama the first, the second, the third, uh, and the fourth. Uh, uh, we have about uh, four of them uh, uh, over here. Uh, and the rest of them, another ninety-five, uh, there's a miniature Burmese people who ceremony. Uh, that's a time uh, of them to pick, believe to pick up Shiva god back to the earth for ten days, ten nights. Uh, unfortunately, as it's very high, some of them, uh, uh, when the long celebration, they drop from the skin.
เสา ชิงช้าเจแอด รู้จักด้วยอะ
Uh, uh, then uh, King Rama the seventh uh, quit celebrating uh, this ceremony.
ฮะ
On your right hand side uh, is a old temple that the age uh, two hundred years, uh, two hundred fifteen years already. Uh, as King Rama the first uh, ordered to build this temple uh, as a center of the
ฮะ